ดีทักทายค่ะ คุณดีออน ปานก็สวัสดีนะคะ คุณดีออนนะคะคุณปานกับน้องมิวนะคะคุณน้องดีออนคนสวยก็สวัสดีน้อง เมสาวเมืองไฮ อะไรนะ <laughs> ร้องไปปิน คุณอมรรัตน์โอ้ย อย่ามาตามเขานะอุ้ยไปทางทะเลไป จากน้องสัตติสุหลอก็สวัสดี <laughs> นั่นไงนั่นไง สีผมนี่เนาะ <laughs> สวัสดีจ้าน้องหนิงสฟิตสลานะคะ มักบอน้องหนิงมักบอผมทันจ้าทันทุกเวลาเลยนะคะ วันที่24เด้อคุณน้องไม้วันที่17ขอบคุณมากนะคะพี่ฟ้าคนสวยขอบคุณน้องไก่ก็มาส่งกำลังใจค่ะน้องไก่คนสวยคุณยายพรก็สวัสดีน้องไก่คนใหม่คนสวยเทวดาแซ่บฝนตกกันใหม่ครับ แล้วว่าเมนของพี่ฟ้าไม่บอก <laughs> หลอกให้งง เดี๋ยวก็เห็นกันเองเลยเดี๋ยว แสงสว่างมาแล้วขอบคุณอาริกาโตเน่ขอบคุณน้องทองพูนมากเลยนะคะโอ้โห แสงสว่างมาให้พี่ฟ้าเลยคุณเพจที่สอนข้าสวัสดีอายุ สาวอายุ17 70อยู่ไหนนะโหสาวอายุ70อยู่ไสวะสันโอ้ แล้วก็ละฝืนลึบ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 ขอบคุณนะคะถ้าพี่ไปดู อย่าลืมให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปเที่ยวดิไม่ใช่พี่ไปดู พี่จ้าพี่จ้าพี่ เดี๋ยวนะคะเมื่อวานร้องให้น้องหมายฟังเมื่อวานมันเกิดคนสวยก็สวัสดีคุณอมรรัตน์นะคะขอบคุณอมรรัตน์สำหรับแสงสว่างนะคะลูกชายกาฟิลสวัสดีครับคุณแม่ประกอบคนสวยคุณอมรรัตน์อุ้ย เดี๋ยวหวีอยู่ไหนนะผมหวีผมก่อน คุณลำพายสวัสดีค่ะเงินทองกองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุ โอเคนะคะเอาว่าน้องมาเกิดสวัสดีทักทายค่ะคุณดีออน ปานก็สวัสดีนะคะคุณดีออนนะคะคุณปานกับน้องมิวนะคะคุณน้องดีออนคนสวยก็สวัสดีน้องดีจ้าคุณ รัตนาพรนะคะคุณรัตนาพรก็สวัสดีคุณยายพรด้วยเช่นกันนะคะน้องไก่คนใหม่คนสวยคิดถึงทุกคนเลยคุณรัตนาพรคนสวยก็สวัสดี ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร สุดหล่อก็สวัสดีครับคุณสำรวยคุณลำพายก็สวัสดีนะคะคุณสำรวยคุณพี่คำพันธ์ก็สวัสดีค่ะคุณเพจที่สอนนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ไป เมสาวเมืองไฮ อะไรนะ <laughs> ร้องไปปิน คุณอมรรัตน์โอ้ยอย่ามาตามเขานะอุ้ยเดี๋ยวร้องให้ฟัง <laughs> คุณอมร ว้าวผมสีฟ้าสวยจังสวยไหม แต่เราสองคน <laughs> ที่สุดเลยว่าสันเอ้ยครับ <laughs> ใจกาฟิลก็สวัสดีครับแม่ก้างคนสวยน้องไม้นุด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 คุณอมรรัตน์น้องเตมาเอากับพี่ฟ้านะถ้าไม่มี <laughs> ถ้าเขาเบี้ยวค่ารถน่ะโอ้ยเนาะ สวัสดีพี่พานหายไปไหนมาจ้า เทวดาก็ น้องเตชินรักๆพี่ฟ้านะกอดกอดอุ้ยกอดฉันให้นานๆได้น้องกลางฟ้าแล้วฝนก็สวยก็สวัสดีค่ะพี่นุชค่ะ จ้าน้องไม้ติจ้าติจ้าได้เห็ดมาไหมเอามาแกงหน่อยสิขอจะให้วิหายจันจันน้องสติสุรอสวัสดีครับพี่รัตนาพรคนสวยน้องยาสุขลมก็สวัสดีค่ะคุณรัตนาพรคุณเปียที่สอน ก็สวัสดีเลยอ้าว คือเป็นจังสั้นเนาะคือมาโดนเบี้ยวอีกแล้ว คุณอมรรัตน์อมรมีธุระ ทีมฟุตบอลอะไรเขาเอาไปลงเพจกันเอาแบบ ทำแบบไอ้ฟิเจอร์เนาะคุณอมรรัตน์ฮะอะไรนะ ขอบคุณค่ะใจอย่างเธอไม่ใช่แค่หินไม่ใช่ดิน แต่มันคือ น้องทองพูนก็สวัสดีค่ะน้องกั้งค่ะน้องทองพูนกับพี่ไม้พี่ไม้จ้า หนูค่ะหนูค่ะเอาน้องไม้บอกเหมือนหนูหมูเด้งใช่ไหมเริ่ม คุณอมรมาแล้วพอพี่ฟ้าจะลงเพลง คุณอมรหนีเลย กลัวได้สวัสดีทักทายค่ะคุณดีออน ปานก็สวัสดีนะคะคุณดีออนนะคะคุณปานกับน้องมิวนะคะคุณน้องดีออนคนสวยก็สวัสดีน้องคุณยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับนะคะได้จะเจอ นี่แหละตัวตนของ <laughs> ฟ้าเอง อย่างนี้แหละนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ฟ้าคนสวยขอบคุณน้องไก่ก็มาส่งกำลังใจค่ะน้องไก่คนสวยคุณยายพรก็สวัสดีน้องไก่คุณใหม่คนสวยเทวดาแซ่ฝนตกกันใหม่ครับ แล้วว่ามินค่ะคุณน้องนุชพาม่วนนะคะคุณกรีดยินดีต้อนรับนะคะน้องเตจิน ผมไม่พิมพ์หรอกสงสารพี่ฟ้าอ่านไม่ทันเดี๋ยวไม่สวย <laughs> อะไรชอบกันนะเนาะ คุณเพชรที่โซ ตุที่สอนก็สวัสดีครับผมคุณเตชินน้องไม้ไปดีกว่าอิจฉาก็คนมันอิจฉาดีครับแต่เห็นน้องกาฟ้าและฝนก็สวัสดีครับลูกชายกาแฟฟลอ พี่อมรมาหรือยัง มาแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะลง <laughs> เอาแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยขอประทานภัยนะคะ น้องนุชพี่อมรพี่อมรลูกชายกาฟิลก็สวัสดีครับคุณแม่เล็กบิวตี้จ้านะสวัสดีค่ะคุณน้องดีออนคนสวยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะจ้าเดี๋ยวพี่เด้อ คุยข้างฟ้าไปนะ <laughs> คุณอมรรัตน์บอกน้องทองฟูนสวัสดีค่ะคุณเพจที่สอนนะคะเทวดาพระเทพมาไม้หนูอยู่นี่ไป จ้าน้องไม้ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกอบนะคะน้องสติบอกใบชะมวงอ่อนจะมีรสชาติเปรี้ยวใส่แทนมะขามได้ครับ ใช่เมื่อก่อนตอนพี่ฟ้า เห็นอยู่ตอน วันนี้น้องนุชก็เดินทางกลับแล้วนี่ อยู่สระเหลือเกิน เห็นผู้บ่าวไม่ได้เลยนะแน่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 โอ้โหแอบหึงจะที่ใช่ <laughs> คุณรัตนาพรก็สวัสดีจ้า ลูกชายกาฟิลนะคะ น้องกางฟ้ารับฝนก็สวยก็สวัสดีค่ะ พี่รัตนาพร คุณอมรรัตน์น้องสันติทุกคนเตรียมยกมือขึ้นบ๊ายบายนะคะ คุณยายพรก็สวัสดีคุณยายยุนะคะ แล้ววันหนึ่ง น้องไม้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 ขาขาขาไม้ไม้ไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเตชิน พี่ไม้กำลังอวยพรอยู่ Happy Birthday น้องเตชินล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินไปทางไปไหนก็ขอ เอาลูกชายกาแฟสวัสดีแม่ทองพูนนะคะ คุณลำพายค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องเตชินนะคะ คุณอมรรัตน์เรียกขึ้นรถได้เลย นอนผูกเพอยู่ข้างบน ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจพี่ฟ้า คุณลำพายก็สวัสดีนะคะ คุณน้องยาสุกรมนะคะสุกรมฟาร์มนะคะ น้องไม่ใช่ดิน แต่มันคือทะเลทราย โอ้เตชินตาน้องทองพูนอะไรเทอะไรเท น้องยาสุขลงสวัสดีคุณน้องทองพูนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้องประกอบคนสวยขอบคุณมากนะคะ น้องทองงามจักรยานละ <laughs> ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงจงเป็นเสียงอวยพร น้องยาสุขลมก็สวัสดีค่ะ คุณยายพรนะคะ คุณยายพรก็สวัสดีจ้าเทวดาพาแซบเทวดาพาแซบสวัสดีนะจ้านะจ้ายายพรว่าสวัสดีคุณยุคนสวย เอาสำลีปิดไม่ชัด <laughs> โอ้ยเนาะน้องสติสุดหล่อก็สวัสดีพี่อมรนะคะ คุณอมรโอ้ยมารอนะจ้านะจ้านะจ้าลูกชายคาฟิวก็สวัสดีค่ะคุณแม่ยาสุขลมนะครับจ้าคุณครูพี่เปรมสุดหล่อก็ขอบคุณคุณลำพายมากเลยครับผมน้องก้างฟ้าลำฝนคนสวยก็สวัสดีค่ะ คุณแม่นิ่มคนสวยจ้า คุณป้าอ่านกับน้องมิวก็สวัสดีค่ะพี่สาวคุณลำพาย皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงวันพุธนะคะเพื่อนๆตกแล้วล่ะ <laughs> เทวดาคารมดีนะคารมดีคารมเป็นต่อ คนสวยเป็นรอง <laughs> คุณอมรรัตน์จะร้องเพลงอีกแล้วน้องใหม่นะคะ พี่ฟ้าบอกว่าหวานก่อนมาซ่าน สวัสดีค่ะ คุณอมรค่ะ คุณอมรค่ะของน้องก้างฟ้าลำฝนคนสวยก็สวัสดีค่ะ คุณแม่นิ่มคนสวยจ้า คุณป้าอ่านกับน้องมิวก็สวัสดีค่ะพี่สาว คุณรำพิจ้า คุณรัตนาพรนะคะ คุณรัตนาพรก็สวัสดีคุณยายพรด้วยเช่นกันนะคะ น้องไก่คนใหม่คนสวยคิดถึงทุกคนเลย คุณรัตนาพรคนสวยก็สวัสดีเทวดาใครบอกทำตัวน่ารักแบบนี้หลงรักแล้วรู้ไหมจ๊ะ มาจุบทีหนึ่ง น้องเตชินสวัสดีค่ะ โอเคใครตามใครเดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยวจัดการลงงวดหน้าเนี่ย คุณลำพายก็สวัสดีจ้า คุณอมรรัตน์นะคะ ฝนลงเม็ดใส่ผมแล้วว่าซันเดอร์อ้าวกลางร่มกลางร่มกลางร่ม น้องเตชินสุดหล่อเข้ามาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะถ้าพี่ไปดู อย่าลืมให้หนูไปด้วย ถ้าพี่ไปเที่ยวดิไม่ใช่พี่ไปดู พี่จ้า พี่จ้า พี่น้องทองพูนน้องด้วย น้องด้วยพี่ไม้ เทวดาคนรอพี่บ้างจะรีบหาทางแวบไปนะคะ 30นะฉันต้องมาคนนี้ เจ็บปวดสิ้นดีน้องเจภูมิอยู่ครับ ค่ะคุณพี่นะเดี๋ยวหลงรักไม่รู้ตัว